สวัสดีครับเพื่อนๆ ช่วงนี้ช่วง Welcome Drink นะครับ เราจะพาอ้อยใจไปหาเพื่อนๆตามโต๊ะนะครับ โต๊ะแรกตามผมมาเลยเอาทางขวามือ สวัสดีครับดื่มอะไรอยู่ครับพอดีมี Welcome Drink จากอ้อยใจมา ได้ไหมพี่สักหน่อยไหม ไหวไหมไม่ไหวพี่ไม่ไหวนะโอเค โต๊ะแรกถอดใจนะครับ อ้อยใจไม่เอาแล้ว
Oh my god!
Welcome drink สักหน่อยไหมครับ Welcome drink Welcome drink ได้ไหม โอเคได้แล้วได้แล้ว บาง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  Welcome drink ครับ Welcome drink ขอบคุณนะครับ ส่งให้เพื่อนคนหนึ่งไหม
No! God, please, no! No!
เอาใจ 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 มีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ
ส่งให้เพื่อนไหม
อาจจะทะลึ่งไปบ้างเล็กน้อยจริงๆไม่ใช่นิสัย แต่มันเป็นสันดาน การแสดงนะคะการแสดงนะ
นิดหน่อยนิดหน่อย ขอบคุณครับกินด้วยกินด้วยกินด้วย
เยี่ยมมาก กว่าจะรอบ
โอเคนะครับผมนะก็พอหอมปากหอมคอพอได้ยืดเส้นยืดสายใช่ไหม
ก็คงจะเมา
ขอบางๆก่อนว่าอยู่หลายโต๊ะนะครับขออนุญาตชนแก้วหน่อยครับ
โอเคนะฮะก็เป็นแบบแคมป์ที่สนุกนะฮะเป็น
มาจากที่ไหนกันครับ
แน่นอน
ที่
กรุงเทพนะครับครั้งแรก
แน่นอน
มีแต่ความสุข
มาครับ
ครั้งแรกค่ะ
นะครับผมนะ
ครั้งนี้ครับ
ครั้งแรกเราครั้งสุด
ตัวชิลแล้วก็ขยับจังหวะพวกเรากัน
ช้างแคมป์ยินดีต้อนรับครับ
ครั้งแรกแล้วครั้งต่อไปค่ะ
กันนะครับผมแล้วก็
ขอบคุณมากๆเลยครับ
มีแต่สนุกสนานกันไปเลยทีเดียวนะครับผมก็อยากจะบอกไว้ด้วยนะครับแล้วก็เรามีประชาสัมพันธ์อีกสักหนึ่งครั้งนะครับผมนะจัดให้เลยนะฮะแอดมิโนบอกว่า
ไปครับ อีกหนึ่งโต๊ะอีกหนึ่งโต๊ะ
เตรียมพร้อมด้วยนะฮะเฮ้ยไม่ใช่หนึ่งถังนี่หนึ่งขวดเลยนะฮะ
โอ้โห
โอ้ยไม่ใช่
ผสมกับอะไรก็ อร่อย
Welcome drink สักหน่อยนะครับ
โอเคนะครับเอา อย่างนี้
Welcome drink Welcome drink ได้
ว่า
ไหม
วันนี้ไม่เป็นวันคล้ายวันเกิดใครเลยก็ไม่เป็นไรนะครับแต่
อ่ะ
แอดมินโน่เขาบอกว่ามีพิเศษเลยช้างแคมป์จัดให้เลยนะครับ
ว่า อ่ะ ยังไงจ๊ะ
บาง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 
ทุกท่านจะได้ชิมกันเลยแล้วกันนะครับผมเหล้า อ้อยใจนะครับผมนะ
Welcome drink ครับ สวัสดีครับช้างแคมป์ยินดีต้อนรับนะครับครั้งแรกป่ะครับ
รสหวานทานง่ายง่าย
ครั้งแรกครับ
ครับก็นะฮะเดี๋ยวแอดมินโน่นะครับผมนะจะเดินไปทุกๆโต๊ะนะครับผมนะ
เอาไหม ได้ครับโอเค
เขาเรียกว่า take care take care
ครับผมใครอยากทานนะฮะอยากลองของดีนะว่างั้นเถอะ
บางบาง
อยากลองของดี
ครับผมนะฮะ
นะครับมาจากที่ไหนกันครับอันนี้กรุงเทพครับกรุงเทพขอบคุณนะครับ
คือไม่แรงนะครับผมนะเพียงแค่ท่านดื่มเข้าไปนะครับท่าน
ยังไง
โอกาสหน้า
ก็จะ
ยังไง
มาเที่ยวอีกนะครับ
จำอะไรไม่ได้เลย
อันนี้แก้วที่ให้ไว้เลย
ไม่ใช่เขาเรียกว่าเป็น
สักหน่อยไหมครับ welcome drink
สิ่งที่เขาเรียกว่าทำให้มันเมาเร็วขึ้น
เอ้ย
นะครับผมนะฮะ อ่ะ
แล้วแต่กินก็ได้ไม่กินก็ได
อ๋อ
้
พี่เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วนะครับผมนะฮะใครถึงขั้นที่กลับเต็นท์ไม่ได้นะครับผมนะ
เอ้ยยังไงยังไง
แอดมินบอกว่ามีบริการไปส่งนะครับ
อ่ะ
หามส่งถึงเต็นท์นะครับผมนะ
ไอ้ รอบแรกมาครับที่ช้างแคมป์ครับ
กรุณาเขียนชื่อเขียนเบอร์เต็นท์ตัวเองไว้ด้วยนะฮะ
มาจากที่ไหนกันครับ
ดูแลดี
เราจะได้ส่งไปถึงที่ด้วยนะฮะ
มาจากกรุงเทพ
ค่ะ
ช้างแคมป์ไม่ปล่อยให้คุณนอนตรงนี้นะครับผมนะ
ขอบคุณนะครับ
มาตอนมานี่มาไม่ได้เรามีบริการรถรับส่งมา
ให้แก้วไว้เลยให้แก้วไว้เลย
ถ้า
ดื่ม
ต่อ
ยอด
welcome drink ไหมครับ
ไว้เลยนะครับผมเนี่ยก็จัดให้เลยนะฮะเดี๋ยวท่านจะได้ชิมกันทุกคนแน่นอนนะครับผมนะเราอ้อยใจถือว่าใครอยากชิมนะครับผมนะโบกมือนะครับผมเอาแบบสวยๆเลยนะฮะ
ได้ไหม ใครไหว welcome drink จากช้างแคมป์ครับบางๆครับบางๆ
โบกมือเรียกแอดมินโนไปได้เลยนะครับผมนะแต่ถ้าท่านไม่โบกมือก็ไม่เป็นไรนะครับผมไม่เป็นไรนะฮะแอดมินไปถึงที่แน่นอน
ส่งให้เพื่อนหนึ่ง
ถึงที่แน่นอน
นะ
คนครับ
มาที่นี่ช้างแคมป์ต้องได้กินทุกคน
เขาบอกว่า
ส่งให้เพื่อนหนึ่งคน
ได้ชิมได้ชิม
ชิมอ้อยใจนะสดชื่นใจหายกันเลยทีเดียว
ขอบคุณครับขออนุญาตชนแก้วด้วยครับ
นะฮะ เดี๋ยวจัดให้ด้วยแล้วกันนะครับผมนะครับ
โอ้ย
แมงเยอะนะฮะ
อ๋อแมงเข้าปาก
ตอนแรกก็จะจับมันไปทอดแล้วฮะ
หมดด้วยอีก
ร้านอยู่ตรงนู้นนะฮะเขาขายให้เราก็เลย
ร้านตรงนู้น
หิวไหม
เหนียวแมงทอด
หิวไหม หิวไหมฮะ
เฮ้ย เขามีผัวแล้ว
เอาเหรอ
ไม่ใช่พี่ชายพี่ชาย
มากี่คนนะครับ
อ๋
พี่ชายพี่ชาย
อผัวไม่มาวันนี้
ไม่มา
ผัวไม่มาก็ผัวไม่มี
ส่งให้เพื่อนคนหนึ่งครับ
เห็นไหมล่ะ
ถ้าเพื่อนไม่กิน
นะ
ตรงนี้แม่งเล่นทุกคนเลย
โต๊ะข้างๆก็ได้ครับ
หยอกหยอกเล่นนะครับผมเนี่ยใครไม่มีผัวส่งเสียงหน่อยฮะ เห็นไหมนะเฮ้ยเยอะแยะเลยฮะ
ฝั่งนี้ดังมาก
ขอบคุณครับ
มือเบสผมเนี่ย
พี่ส่งให้เพื่อนคนหนึ่งถ้าเพื่อนไม่กินก็ส่งให้โต๊ะข้างๆก็ได้ครับ
ของจริงเลยนะ บอกเลยฮะเขาบอกว่าไม่มีผัวไม่เป็นไรนะฮะผมนะฮะก็แค่นั่งมองตากันในวันตอนนั้นก็พอนะฮะ เขาบอกว่า มือเบสพูดมาเลยฮะคำเดียว
ส่งให้เพื่อนพี่อ้ำ
มีผัวไม่มีผลนะครับผมนะ
โจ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 
โอ้ยเราก็หยอกกันเล่นๆนะ
อันนี้มาจากที่ไหนกันนะพี่มาจากที่ไหนระยองครับระยองนะครับ
โจโจชนกับเขาด้วยเดี๋ยว ชนชนชน
โอเคเดี๋ยวฟังเพลงกันดีกว่าแล้วนะพวกเราวงเหนือเมฆกับน้องการทาราครับผมนะเพลงนี้ครับ
ไม่เอาอันนี้
เอาอีกแล้วเหรอ
ผมนะฮะจากปางปางทิพย์แล้วกันนะครับผมนะ
ชนครับชนครับ Happy birthday
หมดแก้วเลยเหรอ เอาวะ พีชีพอีกแล้ววันนี้
เพลงนี้ถ้าทุกคนร้องได้อยากให้ช่วยกันร้องนะคะ จะเชื่อว่าร้องได้แน่นอน
อร่อยมาก
ขอบคุณครับ
อร่อยมากครับ
ส่งให้เพื่อนคนหนึ่งหรือโต๊ะข้างๆก็ได้
เย็นคอมาก
โต๊ะข้างๆก็ได้
อันนี้มันสุดเย็นเลยปะเนี่ย
บอกให้กูส่งไม่ได้กูส่ง
โทษครับ
สุดเย็นสุดเย็น
แล้วมึงมาส่งโต๊ะอุ่นเนี่ยโต๊ะสาวอะ
ไป
ส่งให้ใครก็ได้
ให้ใครก็ได้หนึ่งคน
ไปโอเคไปเลย
ไปลูกสาวเลยไป Welcome drink Welcome drink แก้วไว้ ฝากเก็บแก้วแป๊บนึง ส่งให้เพื่อนหนึ่งคนหรือโต๊ะข้างๆก็ได้ Welcome drink
เอามาคนข้างๆก็มึงไง นี่
อ่ะ อ่า เดี๋ยวดีกว่า พายเปลี่ยนด้วย ตักซี่อยู่ไหน โน่นอยู่โน่นอยู่โน่น โน่นตักซี่
อันนี้เราไม่ได้บังคับให้กินนะครับ แค่ส่งให้เพื่อนส่งให้ใครก็ได้นะครับ อันนี้ไม่ได้บังคับให้กินนะครับ
พอแล้วพอแล้ว ส่งไปนู่น นี่ส่งไปทางนู้น แล้วส่งไปข้างหลังนู่น
เอาโอเคเอามาเอาแก้วใหม่แก้วใหม่ อันนี้ส่งให้เพื่อนโต๊ะข้างๆ
น้องหลังนู่นนู่นข้างหลังนู่น
โต๊ะไหนก็ได้หนึ่งโต๊ะ Welcome drink ครับ Welcome drink จากช้างแคมป์ครับ ดื่มไหมดื่มไหมดื่มได้ไหม ส่งให้เพื่อนหนึ่งคนครับ
เหล้าขาวเหรอ
น้ำเปล่า เดี๋ยวพี่เอาแก้วใหม่ก่อนแป๊บนึง ช้างแคมป์ยินดีต้อนรับครับดื่ม welcome drink ได้ไหม อ้อยใจ ได้ไหม เอาแก้วนี้ได้ป่ะ โอเค
เหล้าเถื่อนปะเนี่ย เหล้าเถื่อนเลยอะแก้วใบหนึ่งขอแก้วใบหนึ่ง
มันเยอะเลยนะ มันเยอะเกินมันเยอะเกิน
ขอบคุณด้วยนะคะ ไปแรกเลยนะเนี่ย
ผมมาจากที่ไหนกันครับ
ถูกใจพี่ติ๊บเราได้
ช้างแคมป์ยินดีต้อนรับนะครับโอกาสหน้ามาเที่ยวอีกนะ
ฉันเคยมีคนผ่านมาแต่ว่าเขาคงมาได้ผ่านไป ใจ ไม่มีใคร ไม่ว่ารักฉันมีกันไป สุดท้ายก็ลงแต่ ฉันใจ กลับมาสักครั้ง ฉันเหมือนคนโชคร้ายที่โดนสาปไว้ ที่เขาแต่วัน
เอาไงดีครับ เพื่อนๆไปชนทุกโต๊ะทุกโต๊ะให้กินหมดเลยจะไม่ไหวแล้วนะฮะ แต่ใจมันสู้ไปกันต่อ สวัสดีครับ ขออนุญาตครับ Welcome drink ได้ไหม Welcome drink หน่อยได้ไหม บางบาง กินเองก็ได้หรือให้เพื่อนก็ได้ไม่เป็นไร เอาไหม ส่งให้เพื่อนหนึ่งคน ไว้ใจ
ฉัน
แต่แล้วแค่กินแบบนี้
ฉัน
ครับ
ฉันเหมือนคนโชคร้ายที่โดนสาปไว้ ขอเป็นเธอได้ไหม ช่วยปลดคำสาปร้าย ช่วยกัน ฉันมีเธอเสียที โดนเป็นเจ้าของ มีคนจับจอง แม้เธอได้ครองต่อชูของใจดวงนี้ที่เคยให้ความรักฉันดูแลอย่างดี ฉันไม่ต้องทน คนไม่มีแฟน
หนึ่งคนหนึ่งคน ส่งให้เพื่อนหรือโต๊ะข้างๆก็ได้ครับ
ฉันเหมือนคนโชคร้าย
อยากชิม อันนี้มาจากที่ไหนกันครับมาจากที่ไหนกัน
เทพครับพี่
เทพครับขอบคุณนะครับครั้งแรกป่ะ
ครั้งแรกครับ
ช้างแคมป์ยินดีต้อนรับนะครับ
ปลดคำสาปร้าย
เดี๋ยวเอาเพื่อนมาเลี้ยงที่นี่นะ
ได้เลยพี่ขอบคุณครับ
น่าไปดองเหล้าไว้อ่ะ พอแล้วมั้งหมดแล้ว
หมดพอดีหมดพอดี สองคนแบ่งกันสองคนแบ่งกันสองคนแบ่งกัน
ไม่ได้
กินแทนเลยทั้งนั้น ขอบคุณครับเอาแก้วไว้นี่เลยได้ครับขอบคุณนะครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะ หมดแล้วเพื่อนๆครับ หมดไปแล้ว1 ขวด เดี๋ยว เอามาอีก1 ขวดเสียงดังๆให้ลูกชายอ้อยใจหนึ่งที ขวดที่2ฮะตามมา ตาลายไปหมดแล้วเนี่ย ไม่ออก อันนี้เปิดไม่ออกหรือเมาอ่ะ ไม่ออก ไม่ออก
Many months later.
ไม่ออกรอสักครู่ มาแล้ว Welcome drink จากช้างแคมป์ครับ
ก็ให้เธอได้กับเขามา
น้อยไปไหม
น้อย
เอาส่วนตัวฉัน
นี่หอมเหมือนอ้อยว่ะ
อ้อยใจฮะ
หอมเหมือนอ้อย
ก็ให้เธอได้กับเขา และจงโชคดี อย่ามีอะไรให้เสียใจ ส่วนตัวฉันจะลืมว่าเคยร้องไห้ ลืมว่าเคยต้องเป็นใคร
ขอบคุณมากๆนะครับ
ที่เธอไม่เอา
เดี๋ยวชนด้วยเดี๋ยวชนด้วยกินก่อนเดี๋ยวขอโต๊ะข้างหลังโต๊ะหนึ่งเดี๋ยวขอโต๊ะข้างหลังโต๊ะหนึ่ง
เอาใจคนชอบเที่ยวกันหน่อยในช่วงนี้
ขอบคุณครับเดี๋ยวแก้วแป๊บนึงแก้วก่อน
One eternity later.
อันนี้ของผมนะอันนี้ของผมนะ
โดนอ้อยใจหรือยัง
ก็ฉันชอบ
หลอดแต่ โอ้ยดื่ม welcome drink ได้ไหม กี่คนกี่คน นี่ครับดื่มกี่คนกี่คน สองคนนะ แก้วเดียวพี่เองสองแก้วเลยนะ แบ่งกันนะ คนละครึ่งเดี๋ยวขออนุญาตชนแก้วด้วยนะครับ นี่มาตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย
แล้วทำไมหนูเยอะกว่า
สองคนไง อันนี้แบบ60โต๊ะแล้วเมามากแล้ว กินยัง อันนี้ครั้งแรกป่ะครับ Chang camp ยินดีต้อนรับนะครับ สวัสดีครับ welcome drink ได้ไหม welcome drink ได้ไหม เยอะไหมถ้าเยอะแบ่งกันก็ได้นะครับคนละครึ่งได้ นะครับ ดีครับ Chang camp ยินดีต้อนรับนะครับ เหลือด้านหลังอีกโซนหนึ่งมา เอาไหมเอา welcome drink สักหน่อยไหม ส่งให้เพื่อนคนหนึ่ง รับขาว ตรงกลาง ส่งให้เพื่อนคนหนึ่ง เอาไม่ใช่ไม่ใช่ Chang camp ยินดีต้อนรับนะครับมาจากที่ไหนกันครับ นครปฐมครับ นครปฐม ขอบคุณนะครับ จากนครปฐมครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับนครปฐมด้วยครับ ด้านหลัง
แต่คนไหนก็ไม่รู้ คนไหนวะ
ขออนุญาตครับ welcome drink ได้ไหมครับ
มันเป็นอะไรอ่ะ
มันเป็นเหล้าวอดก้า บางๆนะพี่ครับ
เป็นของที่นี่เหรอ
ของอ้อยใจครับของอ้อยใจ
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
ครับพี่ได้ไหม Chang camp ยินดีต้อนรับนะครับพี่ครับ เดี๋ยวด้านหลังรอก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเอาแก้วก่อนเอาแก้วก่อน
A few moments later.
วอดก้า
Cheers.
อร่อย
หัวใจเอาของ
ด้วยไหมครับรับเลยฮะรับไหม เอาไหม เทให้เลยอยากให้กินเท่าไหร่เทให้
เอาใจคนอยากสนุกหน่อยแล้วในช่วงนี้ใครอยากบริหารคอก่อนหน่อยครับผมนะฮะสะบัดคอให้สุดสะบัดคอให้สุด
อ้าวพอพี่
อ๋อเริ่ม
ไปหาหมอมา เดินไปเต้นไปฮะ
ขอบคุณนะครับ Thank you brother Thank you Welcome welcome to Thailand and Chang Camp อันนี้ไว้ที่ได้เลยนะครับ สวัสดีครับขออนุญาต welcome drink หน่อยได้ไหมครับ พี่ครับดื่ม welcome drink ได้ไหมฮะ ช้ แคมป์ยินดีต้อนรับนะครับ จบนะครับเพื่อนๆวันนี้สำหรับ Welcome Drink อ้อยใจ จบในที่นี้คือไม่ใช่อะไรนะครับ เมาแล้วครับ ตาจะเหลือกแล้วไม่ไหว เจอกัน EP หน้าครับ เสียงดังๆให้ช้างแคมป์หนึ่งที